ภาพนี้มันมีอะไรฮะ มันแค่ไอติมธรรมดาธรรมดาไม่ใช่ไง โอเค กูว่ามันไม่ธรรมดาแล้วล่ะ โดยเฉพาะไอ้พวกจิตใจสกปรกเนี่ยครับ รู้ดีเลยว่ามันคืออะไร คือมองแว็บแรกอะใครๆมันก็รู้ปะวะ นักวิทยาศาสตร์บอกว่าความฝันมักเกิดจากเค้าโครงเรื่องจริงเสมอ คือกูมาเห็นไดโนเสาร์ขี่จระเข้ในทะเล What the fuck นี่มันวิทยาศาสตร์แบบใดกันวะเนี่ย
You didn't have to cut me off. That we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved.
ไม่เล่นเกมสักวันน่ะ มันจะตายไหม โอ้ กูแห้งตายเลย กูขาดเกมไม่ได้ กูแห้งตาย
คือผมก็เป็นเหมือนกันเว้ยอ่ะคือผมจะเล่าเรื่องให้ฟังก่อนแล้วกันนะ ว่าคือตั้งแต่ตอนป หนึ่ง ถึงตอนป ห้า โรงเรียนผมอะไม่เคยยึดโทรศัพท์เลยนะ แล้วพอผมมาขึ้นป หก อะป หก ก็มีกฎไว้คือเขาต้องยึดโทรศัพท์ ไม่อย่างนั้นจะโดนลงโทษ แล้วคือพอผมขาดโทรศัพท์อะชีวิตแม่งเหมือนขาดอะไรก็ไม่รู้เว้ย มันจะรู้สึกเหมือนชีวิตขาดอะไรสักอย่างหนึ่งอะคือแบบผมใจจะขาดอะเวลาขาดโทรศัพท์อะแต่ถ้าแบตหมดอะไรก็พอรับได้เพราะว่ามันยังเหลืออย่างอื่นไง แต่อันนั้นคือมันที่โรงเรียนน่ะ คือมันทำอะไรไม่ได้ไงทำไมก็ต้องยึดโทรศัพท์เด็กกันด้วยวะ โอเค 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 นอกเรื่องมากพอละ กลับเข้าสู่ Meme กันต่อครับผม แม่ที่กำลังโมโหในอนิเมะ แล้วแม่ที่กำลังโมโหในชีวิตจริงล่ะ ไอ้สมศักดิ์มาทำการบ้านเดี๋ยวนี้ มันโคตรจริงครับ จริงแล้วก็โคตรของโคตรจริงเลยแหละ เฮ้ย ขุดมาตั้งเยอะแล้ว เธอยังไม่สนใจเลย กลับดีกว่า
ทำไมผู้ชายสมัยนี้ยอมแพ้ง่ายจังเลย ขุดมาอีกนิดเดียวก็ชนะใจเราได้แล้วแท้ๆ
กระสุนวงจักร
กระสุนโกงจากหาผ้ามึงแล้ว
มึงรักกูก่อนสิ เดี๋ยวกูจะหยุดให้